สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
หืม ห้า
คันคอ
ห้า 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 น้องไม่ชอบผ้าใช่ไหม ชอบผ้าไหม ยิ้มเหรอคะยิ้มกับป้าอีกแล้วเหรอคะ น้องยิ้มกับป้าอีกแล้วค่ะ ดูน้องยิ้มกับป้าดิคะ น้องยิ้มหรือน้องร้องวะ อุ้ย อือฮึ อือฮึ อือ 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 ไอ้ลิ้นขาว ไอ้ลิ้นขาว ลิ้นขาวปะ ลิ้นขาวค่ะ บ้านรกงี้ละค่ะ ใช่ไหม มีเธอ มีเธอ มีเธอจะทำบ้านรกไหม มีเธอจะทำบ้านรกไหม นอนเนี่ยนอนคว่ำน่าจะสบายกว่าปะ จบ แล้วอ่ะ เอออ่ะ อยากเห็นรูปพี่บุ๋มแล้วค่ะ บ้านหนูดูของเยอะนะ แต่ว่าพื้นสะอาดมากนะคะ พูดให้ ไม่สบายตัวเหรอ สบายตัวไหม อืม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่หลับพี่เก่ง ท่านี้เขาก็สบายนะ
เนาะ
เนี่ย
อืมแก้มไหลไปที่แขนหนูเนี่ย
จับนอนหงายดีกว่า ไม่เขานอนหงายตลอดเลย เขาชอบนั่ง เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
คุณจุ๋มสวัสดีครับ อะไร คุณจุ๋มกินฝรั่งยัง
ท่านี้ หมอแนะนำเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะ เออ
ฉันได้เด็กอยู่
เอาท่านั้นเมื่อกี้ไหมคะ เอาท่าเมื่อกี้ไหมคะ เฮ้ยชอบป่ายีป่าอุ้มน้องเลยยิ้มอะไรอ่ะ อันนี้เจ้าอะไร ร้อนไหม ยิ้มทำหน้าเคิมใส่ป้าทำไม ยิ้มกับป้าอีกแล้ว น้องยิ้มกับป้าอีกแล้ว ฮะ อ๋อเหรอ แล้วยังไงเอก แล้วยังไงอีกอะแล้วยังไงอีกอะคุยกับป้า แล้วยังไงอีกฮะ ฮะ น้องจะเอาอะไรคะ น้องจะเอาท่าเมื่อกี้ไหมหรือน้องจะเอาอะไรคะ น้องบอกป้าสิ หืม น้องจะเอาอะไรคะ ฮะ น้องเอาอะไรคะ ยิ้มดิ
เรามีแฟนเนี่ย
ยิ้ม ยิ้มก่อน
เนี่ย อันนี้
ใช่เขาอารมณ์ดี เขาชอบคุยด้วยเขาชอบยิ้มนึกออกปะ ผมทิมนอนเป็นกันเต็ม ไม่ทิม ทิมเหรอ
นี่ขออันหนึ่งได้ไหม
ทิมไหมทนได้ไหม
ผมขออันหนึ่งได้ไหม
ทนได้ไหม
นี่ที่ผมอยู่แล้วว่าผมให้หนู
ทนได้ไหม
เขาบอกว่าเล็กเอาให้น้อง
มีเธอ
น้องชอบกินเจลลี่ปู เอาแม่จะเจอแบบนี้ซื้อจากเมืองนอก
ใช่ผิวเขาชมพูมาก
มันทำมาจากกระดูกสัตว์ อ้าว
อืม
ไม่ใช่นี่ไงมันมีจุด Oh my god มีสตาร์ด้วยกุญแจ มีแครอทด้วย นี่ไงพี่จุ๋มนี่แครอทแครอทเป็นสีเหลือง ตลกอะไรอ่ะ ฮะ โมเดลพี่จุ๋มพูดอะไรตลกยัง
เพิ่งกินเอง
เอาบล็อกมันนะ
อืมเอาไปเลย เอาไปของ
อุ้ยมันมีเบลด้วยระฆัง นี่อะไร
อืมอืม อืม อืมอืม
เป็นเจลลี่ไม่ใช่เอาไปสกัดไงเป็นเจลลี่
เหนียงไง เหนียงไง
มันคือมาจาก
เหนียงเหมือนป้าบุ๋มเลย
เออมาจากวัตถุดิบ เป็นมา
เหนียงเหมือนป้าบุ๋มเลย ใช่
ไม่ใช่
น้องจำเสียงป้าได้ใช่ไหมคะ
คือโรเบิร์ต ชูรสทำมาจาก
ใช่ค่ะพี่เหอเย่เย่
ถ้ามาจากฝรั่งมันคือรส แล้วพี่เขาจะแบบ
นอนหงายนอนคว่ำเขาชอบกว่า โอ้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  ฮะอะไรนะ เอาอะไรนะ เอ๊ะ แบะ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  เอาที่เอาจุกนมดอกไหมจุกโหลดหลุดหลอกไหมพี่จุ๋ม จุกหลอกไหมน้องนั่งก่อน น้องนั่งยึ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 งสวัสดีค่ะพี่เก่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีเธอ หมื่น มองจะจะมองแต่แค่หมื่น
พี่จุ๋มเจอไหม
ไม่กิน นะเข้าไป ป่วนกินแน่นอน
เรื่อง
ดูดปะ
เรื่องคอนโดจัดการให้เสร็จแล้วนะคะ
เหมือนหมูสีชมพูอ่ะ เหมือนพิกเลตปะ
<laughs> นี่ของใครอ่ะ
ของน้องบิว
อ๋อ
ทำไมมือขาวจังเลยหึหึ
ใช่ไหมผิวมีเธอตั้งแต่มี
เป็นสีชมพูเลยเลยอะ
ตั้งแต่มีมีเธอมารู้สึกว่าตัวเองตัวดำดำอุ้ยหันมองยายจุ๋ม ใครขาวคะ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน จับหนักนะ
เป็นหลังมือ
ง่วงนั่งง่วงนอนตอนเนี้ย
งีบดิพี่จุ๋ม
อืม
งีบก่อน
วันนี้ไม่ออกของนะ
มันไม่ดับแล้วแต่ว่า
อุ้ยอากาศข้างนอกแย่มากนะจะบอก
ต้องนอนพร้อมกับมีเธอ
อากาศขมุกขมัวแล้วมีแต่ฝุ่น
ได้เลยเดี๋ยวเธอก็รับเลี้ยงก่อนเลยเนี่ย
ฮะ รออีเก่งเนี่ย
ก็ทำไม
เนี่ยหนูเคยไปดูมาว่าอุ้มเด็กอ่ะเด็กเขาชอบแบบท่าอย่างนี้นะหรือท่างอขาแบบที่แบบเหมือนตอนเขาอยู่ในท้องแม่เขาว่า
แพ็คของไม่แพ็คเหรอ
อ๋อ
นึกออกปะ
นึกออก
เออแล้วเขาก็จะไม่ผวาเด็กอ่ะ เวลาเขานอนอ่ะ
ก็เหมือนตอนถ้าพวกเราเลี้ยงใช่ป่ะ
เพราะเนี่ยคอเขาจะล็อกเข้าพอดีเห็นปะ
ก็เหมือนตอนพวกเราเลี้ยงอะตอนเลี้ยงเด็กใช่ป่ะถ้านอนหงายอะต้องเอาผ้าขนหนูอะ
เพราะว่าเขาจะเขาจะผวาไงเพราะเขาไม่เคยอยู่อย่างนั้นมาไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
ก็จะผวา ใช่
ไม่ผวา อยู่ไปดูในคลิปมา แล้วก็เวลาถ้าเราไม่อยากโยกอ่ะ ให้เราตีมือตัวเองนี้แทน
แล้วมือทำอย่างนี้ตลอดเวลาจะแม่คนอิ่มหรือไงลูกจะแม่คนอิ่มเหรอ
ฮาโม ตัสสะฮานะ
เออเอาอีกแล้วนี่เอาอีกแล้วเข้าอีกแล้วนิ้วกลาง จะแม่คนอิ่มนะเนี่ย